หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง หาน เหมือนฟ้า มันเดิน พาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ คงยืนงง พอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอ ลำ เสียงปรบมือสดๆค่ะขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะไปกันต่อกันแล้วกันจ้า ยกใหญ่แสนสุขไปน้ำกันเด้อจ้าเด้อ เป็นสาวยุคใหม่หัวใจมาเสียงดนตรีเห็นด้านหน้าเวทีแล้วมันอดบ่ได้มาเก้าหน้าให้ที่ฝุ่นมันไง อยู่ในสไตล์ของนางฟ้าหน้าห้องที่ได้ไม่ดีชีวิตก็มีเด้อจ้าโอ้ไปนางฟ้าเดี๋ยวหมดเวลาทำงานโปรโมชั่นไปตอนที่อยู่หน้าห้อง ประจำอยู่หน้าบ้าน ยังไงจ้า เอาดองดองยามอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามัน ต้องสมชายา ป่าหน้าฮานทุกคนเรียกขานกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพายาว เอาอันนี้ฟังเสียงยาวฟังเสียงยาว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 ละว่ายาวยาวพวกผู้บ่าวนะ หาละมามวนน้ำกันสันสีสันในงานในงานและใจกันวันนี้หน้าเวทียังหานักฟ้าสิพาเสิร์ชเดนะน้องน้องเอ้ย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 เด้อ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  เฮ้ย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  ลำแพนสู่เขาลำแพน โยกน้ำกันเด้อจ้าเด้อ เอาดองดองยามอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันโหต้องสมชายา ฝ่าหน้าหานทุกคนเรียกขานกันมา ขยับเข้ามา น้ำฟ้าสีพาย อีกรอบจ้า เอาอันนี้ฟังเสียงยำฟังเสียงยาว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 ละว่ายาวยาวพวกผู้บ่าวเนี่ยหน้าละมาพอน้ำกันสั่งสีสันในงานในงานละซอยกันวันนี้หน้าเวทียังพานังฟ้าขอเชิญเดละน้องพี่น้องไงจังไงจังไงจังไงเด้อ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  เฮ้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  เอาดอกเดิมยังอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันโขกของสมชายาน้ำป่าหน้าห้านผู้คนเรียกขานกันมาขยับเข้ามา น้ำป่าสีพาย ไปกันต่อกันแล้วกันจ้า เฮ้เฮ้ สลับสับเปลี่ยนจังหวะก่อนกันแล้วกันในรอบนี้กันแล้วกันนะจ้าเด้อ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะขอเสียงคนมักมวนดังๆนะจ้า โง่โง่โง่ในสายตาเธอก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าอายมีภัยแค่โง่ยื้อใจบ่ให้อายตา เฮ็ดดีน้ำสุยางก็น้ำสุยางยังมีน้ำตาอย่าหาทำแบบนี้เด้อจ้าในการเวลาอายยังนอกใจ อามืออายสิไปก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่จ้าได้คำพนมตบสูงเสียตาคนที่น่ารักไปเป็นโต เฮามืออายไปดีแม่เจ็บสำใดกันใจคนเราจบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าลบเจ้า จากใจ อาจบแบบเท่ๆอย่างออกกันแม่ความมาสองเฮายินดีนำอายกับเขา ผู้เจ้าเขาลงหลุม ผู้แขกลงหาดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สูงจบแบบเท่ๆไปแบบงงๆแม่นบอก ว่าใจ สำได้ คนมักมันอยู่ใสจ้า เฮ้เฮ้ มืออายสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่จ้าได้คำ น้องกองสูงเจียดฟ้าคนที่น่ารักกันเป็นโต เฮาเมื่ออายไปดีมันเจ็บสำใดกันใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีน้ำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจมา จบแบบเท่ๆอย่างออกแม่นแม่ฟันหักสองเฮายินดีน้ำอายกับเขา เมื่อเจ้าเอาเจ้าลงหลุมผูกแขนส่งเด้อดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่น้องสิกุมหัวใจสำได้ ผูกแขนส่งเด้อดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่น้องสิกุมหัวใจ สำได้ ขอกราบนมัสการหลวงปู่สุขเด้อจ้าที่ให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้มาทำการแสดงในมือนี้และก็ให้แฟนๆได้เข้ามาชมฟรีเด้อจ้าสาธุเด้อจ้าเด้อ
นี่ด้านหลังคณะกรรมการมาแล
นี่ ครั้บ
ว
แล้วกับพี่น้องครับศิลปินพระเอกเขาลงไปหาพี่หาน้องมาหันแล้วกับพี่น้องนะครับร่วมทำบุญเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับถวายวัดบ้านเฮารวมกันแล้วเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บาท
สาธุสาธุสาธุด้วยกันนะครับ
สาธุสาธุสาธุ ครับ เอาอุ๋งอิงกับพ่อโจเป็นตัวแทนนะครับส่งให้สำหรับพี่นิพนธ์นะครับมอบต่อนะครับ
อันนี้คือเงินที่พี่น้องนะครับรวมกันต่อยอดนะครับรวมกัน ทำบุญใส่บาตรสักครู่นี้นะครับ
ครับเดี๋ยวเชิญท่านประธานใหญ่พี่นิพนธ์นะครับกล่าวขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยครับ
ก็ขอขอบคุณ ผู้นำนะครับ คือทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำโดยหนุ่มโจแล้วก็น้องอุ๋งอิง แล้วก็ขอขอบคุณแล้วก็อนุโมทนาให้กับแฟนคลับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ ที่มาชมแล้วก็มาร่วมทำบุญกัน ก็ขอให้ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ รวยรวยรวยแล้วรวยอีกนะครับ มีโชคใหญ่ทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็มาร่วมงานร่วมกิจกรรมกันอีก ครับขอบคุณครับ